มะอะอุ ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา พุทโธ พุทโธ ผู้ดำเนินรายการ วิเคราะห์ผ่านเลนส์ ขอพรอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ผู้ที่รับชมด้วยครับ บทสวดข้างต้นเป็นบทสวดของหลวงปู่ทิม อิสริโก แห่งวัดละหารไร่ จังหวัดระยอง พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่สาธุชนทั่วไปให้ความเคารพศรัทธากันเป็นอย่างกว้างขวาง เนื่องจากท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีการปฏิบัติที่น่าเลื่อมใสอย่างมาก มีเมตตาต่อญาติโยมในด้านวัตถุมงคลที่ท่านสร้าง ล้วนมีประสบการณ์เป็นเรื่องเล่าขานกันมาช้านานแล้ว ที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงคือ ขุนแผนผงพรายกุมาร วัตถุมงคลที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ขุนแผนผงพรายกุมาร ที่มีความเห็นแตกต่างกันเป็นหลายแง่หลายมุม สร้างปีไหนเริ่มสร้างกันปีใด มีเนื้อมวลสารอะไรบ้าง ก็วุ่นวายถึงขนาดนี้ มาถึงตอนนี้นะครับ นายกสมาคมพระเครื่องพระบูชา จะขอไม่บรรจุขุนแผนผงพรายกุมารในการประกวดพระเครื่องอีก จนกว่าจะได้ข้อสรุปถึงการสร้างอย่างชัดเจนเสียก่อน สืบค้นศึกษามาก็ถึงบางอ้อจนได้ว่า เรื่องมันก็มีเพราะมันเกิดมีกลุ่ม ชาวบ้านค่ายที่อยู่ใกล้ๆวัด ตีข้อมูลการสร้างว่าขุนแผนผงพรายกุมารไม่ได้สร้างปี 17 เพราะชาวบ้านแถววัดไม่มีใครได้เลย ไอ้ที่คนเฒ่าคนแก่เขามีกัน ก็คือสร้างปี 03 ถึงปี 15 เท่านั้นแหละครับ เอาแล้วไงครับ เรื่องนี้ก็เลยทำให้เกิดเป็นการแบ่งแยกของคนสองกลุ่มใหญ่ๆ คือ กลุ่มปี ส 2515 กับกลุ่มปี 2517 และนี่เองล่ะครับที่กลายเป็นเหตุให้สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยยกเลิกการประกวดพระรุ่นนี้ ว่าก็ว่านะครับ พระที่ชาวบ้านบอกว่าพระขุนแผนผงพรายกุมารปี 15 มีราคาแค่หลักพันหลักหมื่น ขณะที่ เขาเล่นกันบนห้างดังกับมีราคาถึงหลักล้านหลักแสนนะครับ ผมจะขอเล่าจากที่ผมศึกษาก่อนนะครับ คือ ขุนแผนผงพรายกุมารยุคต้นปี 2503 ถึง 2515 ที่ชาวบ้านค่ายเขาสะสมกัน มวลสารหลักจะเป็น เนื้อข้าวเหนียวสุก แล้วผสมมวลสารจากว่านต่างๆ จากนั้นทาทับด้วยแร่ทองคำ มีฝังตะกรุด ฝังเหรียญต่างๆ มีทั้งตะปูตอกฝาโลง สายไฟและมีมากมาย ที่ไม่อาจจะบอกได้หมด มากมายจริงๆครับ และก็น่าคิดนะครับว่าทำไมถึงมีมากมายจัง ในสมัยก่อนนะครับ ในการบูรณะ วัดนะครับ ก็ ต้องสร้างวัตถุมงคลนะครับ ก็เพื่อหาเงินมาสร้าง ศาสนสถาน ของวัด ซึ่งก็ต้องใช้เงินจำนวนมาก อันนี้ก็เห็นว่าน่าจะจริง เพราะถ้าสร้างกันออกมาไม่กี่องค์ก็คงได้แค่เสาแน่ๆ ใช่ไหมครับ อีกอย่างหลวงปู่ทิมจะปลุกเสกวัตถุมงคลแค่ปี 2517 ก็คงไม่ใช่ เพราะการสร้าง ศาสนสถานเนี่ยนะครับ ต้องใช้เงินจำนวนมาก เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็คงต้องแล้วแต่คนคิดกัน แต่โดยส่วนตัวของผมแล้ว ผมขอเอาตามชาวบ้านที่เขาสะสมกัน มากกว่านะครับ เพราะจากข้อมูลหลายๆอย่าง มันสอดคล้องกัน เรื่องนี้ยังต้องว่ากัน ยาวๆครับ เดี๋ยวผมค่อยๆขยายข้อมูลแบบเจาะลึกให้ฟังกันไปตามลำดับ โดยเฉพาะ เรื่องที่เขาตีกันอย่างเมามันเหลือเกิน ระหว่างพระบนห้างที่ชาวบ้านไม่มีกับพระที่ชาวบ้านมีแต่ไม่มีบนห้างนะครับ อย่างพระผงพรายกุมารนะครับ องค์นี้นะครับ ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับ เปรียบเทียบจากพุทธศิลป์นะครับขององค์พระนะครับ ก็ เป็นพุทธศิลป์ที่ ของทางวัดละหารไร่แน่นอนนะครับ นะครับ พุทธศิลป์จะ เหมือนกันนะครับ ขอบรอยกดอะไรก็เหมือนกันนะครับทองบอล เหมือนกันนะครับ เนื้อขององค์พระนะครับน่าจะอยู่ในที่ พระอาจจะอยู่ในหีบในห่อในกล่อง ในกระป๋องนะครับที่เคยเห็นรูปนะครับที่อยู่ในกระป๋องโอเล่อะไรพวกนี้นะครับ เนื้อเขาจะมีการสร้างตัวค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ผิวค่อนข้างแกร่ง นะครับ แล้วก็ด้วย ด้านหลังนะครับ ก็เป็นพุทธศิลป์ของวัดละหารไร่นะครับตะกรุด1ดอกนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ ทางด้านหน้าพระก็พุทธศิลป์อ่อนช้อย ไม่ว่าจะเป็นมือการอ่อนช้อยนะครับลวดลายความคมเนี่ยก็คือจะเหมือนกันนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับถ้าด้านหน้าองค์พระนะครับเราจะเห็นเลยว่าจะมีด้านล่างนะครับจะมีกุมารอยู่ทั้งซ้ายขวา2องค์นะครับ อยู่ใต้เสา นะครับใต้เสาซุ้ม นะครับ แต่แล้วก็นั่งพระจะนั่งบนฐานบัวนะครับแต่องค์นี้นะครับ จะมีกุมาร3องค์นะครับ ก็2องค์ก็จะมีซ้ายขวาแล้วก็ด้านล่างเนี่ยพระเนี่ยจะนั่งอยู่บนกุมารนอนนะครับ อันนี้ก็เป็นพุทธศิลป์นะครับซึ่งผมมองว่า ในความจำเป็นที่จะ ทำปลอมทำก๊อปออกมาเนี่ยไม่มีครับ นะครับ ในงานที่แกะออกมาเนี่ยค่อนข้างมีความสวยงามแล้วก็คมนะครับ ขอบข้างนี่ปิ้นนะครับ เหมือนกันกดพระทางด้านหลังนะครับก็จะเหมือนกันนะครับ พระองค์นี้นะครับผมได้มาจาก ผู้ใหญ่นะครับท่านหนึ่งที่มอบให้ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่เมตตานะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม
ครับอันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่โคงเคงไปไม่โคงเคงมานะครับเจาะลึกเห็น นะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับแต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000x นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับเพียง1หยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่1เลยนะครับไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับอาจจะทำมาจากเรซินนะครับ2นะครับฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับ3ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลัก10ปีนะครับไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ4ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับเป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ5ฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับและอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับเป็นพระเก่ามีอายุนะครับเป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอนขอบคุณครับ
ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือกเราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ